ทุกคนวันนี้มาอยู่กันตรงสะพานใหม่สะพานใหม่ นี่เป็นซอย ท่าเรือพีศรีนิคมนะครับ ตรงนี้จะเป็นตลาด ท่าเรือพีทุกวันเสาร์นะ ก็เรามีร้านมานำเสนอนี่ ร้านนี้เลยร้านนี้เลยก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะ ชามละ40 บาท เดี๋ยวเราไปดูในร้านกัน นี่ก๋วยเตี๋ยว ไก่เจ๊เก่งนะ ธรรมดา40พิเศษ50กะเหลา50นี่ เดี๋ยวให้ดูก่อนอุ้ยดูไก่กันสิ หม้อมันเริ่มเลยอุ้ยสองหม้อใหญ่ๆเลยทุกคนนะ นี่อุ้ยเจ๊เก่งเจ๊เก่งเดี๋ยวเอาเส้นเล็กเส้นเล็ก
ค่ะ
เส้นเล็กไก่ตุ๋น
ค่ะ
มีเกาเหลาด้วยเหรอ
มีจ้ะแต่ไม่มีค่านะคะ
โว้ยมีเกาเหลาไม่มีข้าวงั้นก็กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า <laughs> โหมีไข่ด้วยแบบนี้เหรอเท่าไหร่แบบนี้เท่าไหร่
แบบนี้50ค่ะ
อ๋อมีไข่ด้วย50 บาท ดูไก่สองหม้อ นี่โอ้โห50ให้ขนาดนี้เลย
ค่ะ
นี่เดี๋ยวผมเอาธรรมดา40 บาท นี่โอ้โหดูน้ำซุปน่ากินมาก อันนี้ร้านเปิดวันไหนบ้างอ่ะ
หยุดวันเสาร์วันเดียวค่ะ
หยุดทุกวันเสาร์
ค่ะ
เปิดแต่กี่โมงถึงกี่โมง
8 โมงจนไก่หมดค่ะ
8 โมงจนไก่หมด2หม้อนี้เนาะ
ค่ะ
นี่ นะเขาบอกร้านนี้น้ำซุปเด็ดมากดูสีน้ำพะโล้ นี่น่ากินน่ากิน เดี๋ยวเปลี่ยนไม่มีเหลืองอ่ะ
ค่ะมีเหลืองค่ะ
เอาเป็นมีเหลืองมีเหลือง เอา50 บาทอะ เอาพิเศษอะพิเศษอะอยากดูพิเศษได้เยอะแค่ไหน นี่อันนี้เราเป็นมีเหลืองมีเหลืองเปลี่ยนที่เราจะกินเส้นเล็กเปลี่ยน นี่อันนี้เป็นของเรามีเหลืองมีเหลือง นี่ ไปดู
ใส่ไข่ไหมคะ
พิเศษอ่ะ โอ้ให้แบบนี้เลยเหรอ
ค่ะ
โอ้ย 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 เดี๋ยวคนอื่นมาจะได้แบบนี้ไหมเนี่ย
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันนะ นี่โอ้ดู แม่ค้ามือสั่นแม่ค้ามือสั่นสั่นอะไรก็ไม่รู้
แม่ค้ายังไม่ทานข้าวค่ะ
ฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปกินแล้วกัน นี่ทุกคนได้มาแล้วจานนี้เราสั่งแบบพิเศษ50 บาทนะ นี่ให้ดูมีน่องสองน่องมีตีน นะ ตีนนะแล้วก็มีไข่ มีเลือดนะชามนี้50 บาทมาเดี๋ยวมาชิม มีเหลืองอีกแล้วมีเหลืองอะไรที่เราจะกินเส้นเล็กเห็นมีเหลืองแล้วอดใจไม่ได้ นะ นี่เดี๋ยวขอชิมน้ำซุปก่อนชิมน้ำซุปก่อน น้ำร้อนมากคน น้ำทำดีนัวๆ น้ำทำดีนัวๆเดี๋ยวขอปรุงเครื่องหน่อยนะทุกคน นะตามสูตรหนุ่มเมืองชลก็ เผ็ดเปรี้ยวหวานเหมือนเดิม ดูใส่พริกนี้ ไม่ได้ไม่ได้หนุ่มเมืองชลใส่แซ่บ นี่น้ำส้มใส่ไป ชอบกินรสชาติไหนครับปรุงเอาแต่น้ำซุปเขาดีอยู่แล้วนะ ทุกคน นี่ ร้านเปิดตั้งแต่8 โมงเช้านะครับนะหยุดทุกวันเสาร์ นะวันที่เขามีตลาดนัดหยุด มา ถ้ามีเหลืองไปแบบนี้บอกให้เลยว่าอร่อยมาก นี่เพราะว่าเส้นเขาจะแบบไม่ติดไม่หนืดกันนะไม่ติดกันเส้น โอเค โอ้โหพริกหอมมากทุกคน เดี๋ยวชิมนี่ โอ้ <coughs> โหพริกเผ็ด เดือนก่อนนะถ้าใครจะมาพริกร้านนี้เผ็ดมาก ไป อร่อย นี่ดูไก่อุ้ยเปื่อยมาก เขามีถ้วยใส่กระดูกให้ด้วย เดี๋ยวบอกให้เลยไก่เปื่อยมากทุกคน เขาตุ๋นไก่เปื่อยมากนะทุกคน เฮ้ยทำดีอร่อย นะ มีไข่ด้วยเนี่ยดูไข่ ลูกเบิ่มเลย นะ50 บาทไม่แพงไม่แพงทุกคน ราคาดีราคาดี ดู เฮ้ยทำอร่อยอ่ะ เดี๋ยวมาดูน่องกันมาดูน่อง จะบอกนะพริกก็เผ็ดมากร้านนี้ระวังระวัง เอาใช้มือ เนี่ย น่อง เบื่อนะ โอเคถ้าใครจะมานะร้านที่เก่งเปิดตั้งแต่8 โมงเช้า จนไก่หมดก็ทำหม้อไก่หม้อใหญ่ๆ2 หม้อเลย ทำดีมากรสชาติดีโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าร้านไหนว่ากันใหม่สวัสดีครับ